มาส่งยิ้ม มาทักทาย ก็จักสิเว้าหยัง ฝนมันตก เป็นจั่งใดน้อมื้อนี้ มื้อวันหยุด ถอนหรือยัง <laughs> ถอนหรือยัง สิมาเว้าเรื่องคอมเมนต์เด้อ มีอ้ายผู้หนึ่งเพิ่นคอมเมนต์มาว่า ว่าข้อยเฮ็ดไปทั่ว โอ้ย มันบ่ได้เสียหายอิหยังดอกเนาะ อย่าไปคิดหลายถึงขนาดนั้น ข้อยเฮ็ดไปอะ ก็บ่ได้ว่ามัน แต่ว่าบ่เป็นหยังดอกที่อ้ายเขียนมาเนาะ ข้อยก็บ่ว่าดอก แต่ว่าบางคนว่าอีบ้า เพิ่นว่า ว่าฮอดข้อยเป็นอีบ้าแหม มันบ้าหม่องใด ข้อย <laughs> บ้าอีหลีติ โอ้ เห็นว่าก็ได้ หน้าตาจั่งซี้บ้า เว้าอิหยังมาเว้าว่าข้อยบ้าแหม เจ้าว่าบ้านี่มันสมกับโตข้อยบ่ อุ้ย ทีหลังอย่าเม้นว่าข้อยบ้าเด้อ ชมแหน่ก็ได้ดอก เฮ้ย